สวัสดีครับ เจออีกนครศรีธรรมราชทุ่งสงครับ มา โครงการของแสงสวรรค์ครับ บ้านลักษณะคล้ายๆกันนะครับ เพื่อนๆดูดีๆครับ อาจจะคล้ายๆกัน นะครับ หลังอย่างหลังข้างหลังผมเนี่ยทรงโมเดิร์นนะ แล้วก็พื้นที่อาจจะไม่เท่ากันนะครับฝาบ้านอาจจะบางบางหลังก็เป็นฝาเขาเรียก ฝา ขัดแทะบางหลังก็เป็นฝา บางใบหรือว่าแป้นเกล็ดนะครับ โอเคครับ ไปดูบ้านทรงโมเดิร์นหลังนี้ครับ เอามาฝากครับ เอามาฝาก อาจจะมุมนี้มุมมืดเนาะ ด้านหน้าทั้งหมดสี่เสาเนี่ยเป็นเสากลมนะ นี่บันไดยังไม่เสร็จนะ บันไดนะฮะโครงสร้างเนี่ยหลังนี้เป็นโครงสร้างเหล็กนะฮะเขาเรียกว่าเหล็กก็ชุบกันวันไหนนะฮะ ทรงโมเดิร์นหลังใหญ่นะ หลังใหญ่ นะเดี๋ยวเราเดินสำรวจบ้านนิดหนึ่งครับ บ้านหลังนี้นะกว้างเจ็ดโอเคนะฮะพูดผิดนะกว้างเก้านะฮะลึก อ่าลึกเจ็ดนะครับ มีทั้งหมดหกสิบสามตารางเมตรนะครับ บางหลังนี้ กว้าง เก้าจุดห้า นะบางแต่หลังนี้บอกก่อนว่ากว้างเก้าลึกเจ็ด นะฮะ ทรงโมเดิร์น นี่ฮะเขาบอกว่าหกสิบสามตารางเมตรราคาอยู่ที่ถ้าไม่ยกสูงนะแบบนี้เลยนะเขาทาสีให้ใหม่ไม่ต้องกลัวครับ แปดแสนห้าหมื่น แต่ถ้ายกสูงนะ เก้าแสนแปดหมื่น โอเคนะฮะ นี่คือบ้านน็อคดาวน์ ในจังหวัดนครศรีธรรมราชหลังคามุงด้วยเมทัลชีทนะครับใครต้องการกระเบื้องมุงกระเบื้องก็ต้องบอกเขานะ โอเคนะครับนี่ฝั่งด้านข้างนะ อ่า ตรงนี้ระเบียงตรงนี้ก็คือกว้างถึงเก้าเมตรนะครับเก้าเมตรนะครับลึกนี่ อ่าเจ็ดเมตรนะครับ เจ็ดเมตรในรวมตั้งตัวห้องน้ำด้วยนะครับนี่ห้องน้ำนะฮะ นี่เราไปข้างหลัง มาข้างหลังนะฮะถ่ายจากข้างหลังให้เห็น นี่ฮะ เห็นไหมทรงโมเดิร์นเมทัลชีทคือหลังคามุงครับ โอเคครับไปดูด้านในบ้านครับ นี่คือฝั่งด้านข้างนะครับ ลึกเจ็ดเมตรนะครับลึกเจ็ดเมตร กว้างเก้าลึกเจ็ด บันไดสามขั้นบันไดบางทีก็ใส่บันไดเหล็กไว้บางทีก็บันไดไม้ครับอ้าวดูเลยครับ ฮะลึกเจ็ด นะด้านหน้าครับ อ่า นี่ฮะให้ดูครับให้ดูครับด้านหน้าเนี่ยอยู่ที่ สองเมตรนะครับสองเมตรห้าสิบ ส่วนด้านหลังห้องน้ำครับนี่ ไปดูด้านในดีกว่าครับโอเคครับไปคุยด้านใน กว้างถึงเก้าเมตรนะครับระเบียงนะฮะลักษณะการทำของเขาเป็นอย่างนี้ที่เห็นนะครับ ก็ถ้าชื่นชอบก็นี่ฮะนครศรีธรรมราชมีบ้านน็อคดาวน์ด้วย มีสะดุดบ้างอย่าว่านะครับสะดุดบ้างอย่าอย่าว่านะฮะ บ้านหลังนี้นะฮะมีป้ายบอกเขียนไว้นะครับผมอ่านอีกทีนะครับหน้ากว้างเก้าลึกเจ็ดทั้งหมดหกสิบสามตารางเมตรนะครับ ขายไปเลย แปดแสนห้าหมื่น บาท ขายยกสูงถ้ายกสูง เก้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับ นี่หน้าห้องนะหน้าห้องมีระเบียงพนักพิงอยู่ด้านหน้าตรงหน้าห้องทางเข้านะครับตรงนี้จะเป็นลูกกรง อ่าเอาดูนะฮะอ่ะมาแล้วก็ดูตรงนี้ห้องนี้ก่อนก็ได้ นะฮะสองเมตรห้าสิบคูณ อ่าสี่เมตรห้าสิบ นะครับเป็นระเบียงแล้วไปสองเมตรห้าสิบนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเหลือสี่เมตรห้าสิบหมายถึงลึกนะฮะแต่ว่ากว้างนะสองเมตรห้าสิบนะครับหนึ่งห้องอะ หนึ่งห้องนะนะประตูสไลด์นะฮะไม่ต้องกลัวครับนี่สไลด์ นะเป็นประตูแบบบานสไลด์นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องที่อยู่ช่วงกลางครับห้องนี้ก็คือห้อง รับแขกครับ โอเคนะฮะห้องนอนกว้างขวางยาวใหญ่ นี่ฮะบรรยากาศห้องนอนนะครับมันยังไม่แล้วเสร็จอย่าว่ากันนะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศห้องนอนขอโทษนะห้องรับแขกโอ้โห ดูการบิ้วก่อนนะการบิ้วดูทางเข้า บิ้วขึ้นมา แล้วดูฝ้าเพดานอีกทีนะฮะดูฝ้าเพดานอีกทีอาจจะมีมุมมืดนะ อ่ะดูนะฮะห้องนอนอยู่ห้องหนึ่งฝั่งนี้นะครับห้องนอนซ้ายขวาอะไรแบบนี้ นะครับโอเคนะฮะนี่ห้องนอนนะฮะห้องนอนใหญ่ โอเค นี่ห้องนอนนะฮะใหญ่มากฝ้าเพดานนะฮะฝ้าเพดาน โอเคครับนี่ลักษณะของห้องนอนห้องที่สองนะครับ มาดูห้องครัวครับนี่ห้องครัวครับขนาดสองเมตรห้าสิบนะครับ นี่นะฮะอันนี้คือห้องครัวนะครับห้องครัว ฝ้าเพดานอย่างที่เห็นนะครับ อ่าห้องครัวก็มีหน้าต่างแบบบานสไลด์ออกซ้ายขวาผมไม่เปิดเพราะก็ผูกไว้นะฮะล็อกไว้ส่วนห้องน้ำนะฮะนี่ห้องน้ำครับ โอเคครับยังปูไม่เสร็จนะครับอ่าห้องน้ำนะครับห้องน้ำ อ่ะสรุปดีกว่าครับ สรุปบ้านหลังนี้นะครับหน้ากว้างเก้าลึกเจ็ดเมตรนะครับใครสนใจก็ โทรตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับผมก็บอกราคาแล้วก็ รายละเอียดไปบางส่วนแล้วนะครับ บ้านหลังนี้นะกว้าง เก้า ลึก เจ็ด นะครับ มีทั้งหมด หกสิบสาม ตารางเมตรนะครับนะฮะ แปดแสนห้าหมื่น บาทสำหรับ ไม่สูง แต่ถ้ายกสูงขึ้นไปก็อัพราคาขึ้นไปนะฮะเป็น เก้าแสนแปดหมื่น บาท หนึ่งระเบียง หนึ่งห้องรับแขก สองห้องนอน หนึ่งห้องครัว แล้วก็หนึ่งห้องน้ำครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย วันนี้ต้องลาก่อนครับ สวัสดีครับ